เบิ่งแม่เขาแม่รักแม่บอกเฮาครับพี่อย่างครับ แม่นี่เพิ่นซื้อหยังก่อนครับ
ซื้อพ่อยชมพู่ครับ
น้องพลอยชมพูครับเพิ่นเป็นเล่าใดครับ
เป็นลูกเพิ่มซี่พี่ครับ เพิ่มโชคซี่พี่
ครับผม ตอนนี้อายุ
ก็กะทิว่ามันห้าปีแล้วครับ
ประมาณห้าปีนะครับเนาะความสูงไรบันไดครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนี่ยครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทายาทของเพิ่น
ครับถ้าอยาก
นะครับ ออกมาแล้วจังมือครับ
สองมือครับออกก่อน
วัยสองวันครับพี่น้องครับเนี่ยครับคือไฮไลท์ ตัวนี้ก็ซึ่งเป็น ทายาทเป็นลูกของ
จะเพิ่มทรัพย์นี่ครับ
เพิ่มทรัพย์เนี่ยครับพ่อเพิ่งอยู่ข้างๆเนี่ยครับพี่น้องเนี่ย นะครับที่เขาทายไปต้นคลิป โอ้พอกับพอกับลูก
โอ้ยหักกันเลยที่ยังมันหัวเป็นลูกมัน
หักกันเลยโอ้ยเบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งอรรถเบิ่งความใหญ่ความยาวเพิ่น นะครับ สุดๆเลย
เอามามา
เป็นไงครับพี่ยังเห็นเห็นลูกเพิ่นออกมาแล้วนี่ ผลงาน
ถือใจเลยครับ
ถึกใจเลยเห็นบ่
ครับ
โอ้ยยาวแห้ง
คือกันบัดสามตัวเลยนะครับ
นะครับ ว่าจะเป็นแข้งขาเพิ่นนะครับตั้ง
อัตลักษณ์นี่สุดชัดเจนครับ
ทั้งขาหน้าขาหลังครับ แข้งขา แล้วก็หน้าตาเพิ่นครับพี่น้องครับ หางเพิ่นเป็นไงครับพี่ยัง
หางยาวคือพอเลยครับ
หางยาวเนาะ
ครับผม
หางยาวคือพอเพิ่น ปูเพิ่นก็เป็นเจ้า
เพชรสงคราม
เพชรสงครามพ่อเพิ่นก็เพิ่มทรัพย์ครับข้างๆเนี่ยครับพี่น้องครับเนี่ยครับพ่อเพิ่น นี่ครับแม่เพิ่นเนี่ยครับ สุดๆสุดๆเลย ตัวนี้เป้าหมายพี่ยังเป็นไงครับพี่น้องเห็นสิบ่มักป่ะเนาะนี่เนาะ
เออมากกะจังโทรมาคุยครับ
<laughs> ตัวมาคุยเอาเนาะ
ครับผม
กิ่งกลางเข้ามาหาพี่ยังได้เลยนะครับนี่ครับ
โอ้ย
มาโทนขึ้นมาโทษให้ต้นคลิปเฮา
เอายกหน้าขึ้นยกหน้าขึ้นกับกล้องอ่ะ
นะครับ โอ้ย แต่สั่งคักครับพี่น้องครับ
ชัดเจนเลยต้องผมมันออกมามีผมเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นนะครับ หัวงอนแล้วครับหน้าโหนกบักใหญ่เลยครับ เพิ่นนะ
เอากล้องอ่ะ
โอ้ย หูครับพี่น้องครับหูคักแน่ นะครับ ฉายาเพิ่นตั้งชื่อให้เมื่อเช้านี่อันนี้เพิ่นได้ตั้งชื่อให้เพิ่นครับเนี่ย
เบาโทษเลยครับ
มาโดนตั้งไงเลยเมื่อเช้านี่ครับคุยกับพี่เอียงแล้วว่าสิตั้งชื่อเพิ่นมาจังไดครับว่าตอนแรกยังบ่ตั้งชื่อ แม่เพิ่นก็แม่
แม่พลอย
พลอยชมพู
ครับ
ครับพ่อเพิ่นก็
เพิ่มทรัพย์
เพิ่มทรัพย์มาโทนก็เลยตั้งชื่อแม่กับแม่เพิ่นก็พ่อเพิ่นใส่น้ำกันสองชื่อ เป็นเพชรเพิ่มนะครับ
เพชร
ถึงแม่แม่เพิ่นซื้อโอนพ่อชมพู่เนาะพ่อชมพู่พ่อก็คือเพชรแหละครับพี่น้องครับ ก็เลยเอาคำว่าเพชรใส่ครับเพราะว่าปูเพิ่นก็เป็นเพชร
เอองาม
นะครับเบิ่งถ่ายเพิ่น แข้งขาเพิ่นครับพี่น้องครับจะอ่อนเด้ นะครับไข่งามแต่หน่อยเลย ครับไข่สวยไข่งามแต่หน่อยเลย หลังดีครับตัวนี้อนาคตดีแน่นอนเลย
พ่วงได้หาเนี่ย
ครับ ผู้ใดเห็นก็สะอ่อนครับพี่น้องครับพี่น้องมายามเมื่อเช้านี้ที่บ่าวโทนมา สามสี่คนครับ สอนเพิ่นแห้งครับสอนเพิ่นแห้ง นะครับ แม่เพิ่นครับ
ยืนข้าหนาด้วย
ขาหนาเป้เลยมาครับ
ครับผม
ฝึกครับฝึกเดินสนามเลยครับอนาคตตัวนี้ ฝากติดตามเพิ่นครับ น้องเพชรเพิ่มครับน้องเพชรเพิ่ม นี่ครับพวกนะ หรือว่า เพิ่มทรัพย์กับใจลูกเด็ดขาดบ่ธรรมดาคือกัน นะครับ อีกตัวหนึงเข้าไปไปเบิ้งเนาะลูกลูกเพิ่นนะครับเนาะ
ครับอยู่บ้านน้องมนต์บ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นเอาไปลงไปโคก
เสียดาย ครับ เดี๋ยวลงไปโคกไปท่ามแล้วไม่ได้ ไม่ได้บอกคนไปล่วงหน้า ครับแต่ว่าพี่น้องเห็นผลงานแล้ว อยากได้พันธุกรรมดีๆครับ ออกมาผลงานชัดเจนกับพี่น้องอยู่โซนไกลๆบ้านเฮานี่แหละครับอยู่แถว อำเภอเพ็ญ ครับอำเภอใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยครับแถวหนองคายเฮาก็ เอามาทับมาผสมได้นะครับ ราคาผสมเพียง สามพัน บาทเท่านั้นครับ
จะติดเลยครับ
เอาจนติดเลยครับพี่น้อง
ผมพอใจแล้ว
<laughs> เป็นพ่อใจเลยเพราะพี่น้อง มีเจ้าหนึ่งมาซ้ำได้อีกตัวสองกันบ่ครับ
สามตัวแล้วครับเพิ่นมาซ้ำ
สามตัวแล้วกันบ่เพิ่นพอใจผลงาน
ครับ ครับ มาซ้ำสามตัวแล้ว
เอาครับพี่น้องครับเบิ้งพิจารณาเอาครับนี่ได้กับฝาก ไว้ในใจอีกตัวหนึ่งครับพอพันหนึ่งนะครับ กับแม่เพิ่น นะครับแต่ว่าแม่ลูกไปเที่ยวพี่น้องเห็น อยากได้ไปเบิดชุดจังสี่ครับพี่ยัง
ยังคุยกันครับ
ยังคุยกันเนาะโทรมาหาพี่ยังนะครับพี่น้องครับ
ครับ
โทรมาหาพี่เอียงด้วยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตามมาชมในช่วงต่อไปครับ
คุยกระจุน คุยกระจุนได้ครับ
โอ้งามครับ เดี๋ยวให้พี่เอียงแนะนำเพิ่มเติมครับแม่นี่ซื้อยังครับพี่เอียงครับ
อันนี้ชื่อแม่หงครับ
แม่หง
ครับเป็นควายอุทัยเราเก่าครับ
ครับ
เป็นแม่ของเจ้าแชมป์นะครับ
เรา อ๋อเป็นแม่เจ้าแชมป์เนาะ
ครับผม
ที่เขาถ่ายในคลิปตัวที่สองครับพอพันธุ์ตัวที่สองครับเจ้าแชมป์นี่แหละแม่คือแม่เพิ่น
แม่นครับ
นะครับ ความสูงเพิ่นลายไปไหนครับแม่เนี่ยครับ
ร้อยสี่สิบนี่แหละครับประมาณร้อยสี่สิบ
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับร้อยสี่สิบความงามเพิ่นครับจุดเด่นเพิ่นครับ
ผมว่าเง่านะครับพวกเง่า ลำตัวเง่า
ครับ
สมมตินะครับผมว่า
แต่ความยาวนะครับเนาะ
ความเง่า
ครับลำโตดีกับเนื้อหนังเพิ่นดีนะครับเนาะ
ถ่ายก็งามครับ
ครับเดี๋ยวให้ อ้ายเพิ่น วนถ่ายมาให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ อย่างวนจักบาทนะครับ
บนต้องคนเยอะ เออ
เอ่อวนทางนี้ก็ได้ครับผมเนี่ยครับ โอ้เบิ่งถ่ายเพิ่นครับพี่น้อง ถ่ายหนาถ่ายลึกครับ
หางปิดจิ้มครับ
หางสวยพร้อมเนาะ
ครับ
หางพัวหางงามครับ
จิ้มนี่บ่เห็นเลย
หางติดจิ้มเลย
เออ
นี่ครับโอ้ เจ้าแชมป์นี่เป็นลูกตัวที่ใดของเพิ่นครับ
ตัวที่สามมั้งครับ
ตัวที่สาม
ครับผม
นะครับลูกตัวที่สามตอนนี้ ท้องเพิ่นเป็นไงครับสถานะ
เอ่อท่องกับเพิ่มทรัพย์ครับผ่านไปรอบนึงเดี๋ยวถามเบิ่งรอบรอบสองครับ
อ๋อ ถ่ายเบิ่งรอบสองเนาะครับ โอ้งามครับพี่น้องครับอีกตัวหนึ่งที่ มาเบิ่งหามาชมเลย นะครับ ตัวนี้เป้าหมายเฮาครับแม่แม่บล็อกตัวนี้เฮาเป็นไงครับ เฮาแบ่งนำบ่
ก็แบ่งทุกตัวแล้วครับตัวนี้จะ
แบ่งทุกตัวเลยนะครับเนาะ
ครับแบ่งทุกตัว
นะครับแบ่งทุกตัวเลยแต่ว่าในเรื่องของราคานี่เฮาอาจจะบ่ได้แจ้ง
ครับไม่ได้แจ้งครับครับ
หน้าคลิปเฮาเนาะ หลักๆเฮาก็มาเปิดตัวมาอัปเดตพ่อพันธุ์ ประทนก็เลยขออนุญาตชมสมาชิกในฟาร์ม
ครับผม
ก็เลยถามให้พี่น้องเฮานะครับว่าพี่เอียงอยากแบ่งให้พี่น้องไปพัฒนา นะครับบอกเลยว่าแบ่งทุกตัว เปิดแบ่งทุกตัวนะครับ นะครับถ่ายงามครับถ่ายหน้าถ่ายลึก นะครับเดี๋ยววนทั้งหน้าเพิ่นมาเบิ่งอีกรอบนึงนะครับอีกจุดหนึ่งที่บ่าวโทนมักเป็นแม่นี่ก็ เพิ่นหน้าตาสวยครับหน้าคม
มีดัง
มีดังแล้วก็ เขาเพิ่นครับจุดหนึ่งที่บ่าวโทนหลงใหลและก็ชื่นชอบควายเขายาว ควายเขายาวเป็นเสน่ห์อีกจุดหนึ่งครับเนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยครับ เขายาวเป็นเขาคาราบาวเลย นะครับโอ้หูเชื่องขนาด นิ่งขนาดเลยนะครับ นิ่งขนาดเลย ครับ เอิกกว้างครับเอิกกว้าง นะครับเป็นแม่เข้าแม่รักแม่บอกเข้า ที่อยู่ฟาร์มเฮาเนี่ยนะครับ ฝากติดตามเพิ่นนะครับ ฉายาเพิ่นกับแม่หงนะครับเนาะ
ครับแม่ผมครับ
แม่หง ครับผม หลังดีพร้อมนะครับนี่ครับ เอาโอเคครับผมเบิ่งสมาชิกตัวต่อไปครับ
เดี๋ยวลงน้ำเลย
โอเคโอ
ว่ายีราฟเว้ย้
สุดๆเลยตัวนี้ก็ได้
เนาะ
นะครับยาวครับขนาดเลย เดี๋ยวแนะนำแม่เพิ่นก่อนนะครับเนาะแม่เพิ่นซื้อยังครับพี่ยังครับ
อันนี้เอื้อนกระแลนครับเอื้อนใจกระแลนกระแลน
แม่กะแลนเนาะ เพิ่นเป็นเล่าได้ครับ
เป็นลูกของเงินอุทัยครับ
รูปเงินอุทัย นะครับความสูงเพิ่นครับ
ตอนนี้ร้อยสามสิบเก้าเลยครับ
ร้อยสามสิบเก้าเนาะ
ไม่ได้วัดด่วนแล้ว
แต่ว่าเนี่ยครับได้ได้ยาวแล้วก็หางเลิกดีครับ ที่สำคัญคือมื้อนี้เห็นทายาทเพิ่น
ครับทายาท
นะครับลูกเพิ่นออกมาเนี่ยครับ
ได้เดือนหนึ่งกับสองมือครับ
ใบหนึ่งเดือนกับสองวัน นะครับพ่อเพิ่นก็เป็น
เจ้ายกกันนะครับเจ้ายกหาเมื่อนนะครับ
เจ้ายก เจ้ายกหาเมินครับพี่น้องที่ว่าไทยตัวที่สามบอพันเท่านี้แหละครับ ที่พี่ เอียงเพิ่นมาเปิดแบงค์ให้พี่น้องเข้าไปพัฒนาเป็นพ่อพันธุ์ นะครับจ่ายลูกออกมาเนี่ยสุดๆเลย
วัยรุ่นก็วัยรุ่นเอากัน
เห็นบ่
ท้องแรกเออท้อง
ร้อยเอาได้ป่ะครับ
ร้อยเอา
ที่ว่านี่แหละครับพี่น้องที่ว่าร้อยเอากันนี่แหละ
อันนี้ก็ท้องแรกเดือนกันวัยรุ่น
ครับอืม ทองแรกกับวัยรุ่นหาวกับหาวใส่กันเลยครับเนี่ยครับออกมาเนี่ยโอ้ ถือว่าสุดๆเลย ครับ
มานี่เด้
ย่อมาคักเลยตัวนี้ก็ได้ตัวนี้มีพี่น้อง เอฟ ซี จองยังครับ
ยังยังครับยัง
ยังเนาะ
บ่ค่อยได้บอก
ยังยังยังบ่มีพี่น้องจองนะครับยังบ่ได้วางไหนนะครับแต่ว่า แต่ว่ามื้อนี้บ่าวทนอัปเดตถามให้แล้วนะครับตัวนี้ก็ เปิดแบงค์ ครับเปิดแบงค์ให้พี่น้องเข้าไปพัฒนาถ้าไปก็ไปแม่ลูกแล้วครับพี่อย่างเนาะ
ครับ
ให้ไปแม่ลูกนะครับเนี่ยครับ
สูงครับ
โอ้ซื้อเพิ่นว่างไหนครับ
ยังวันตั้งครับพี่
ยังมาตั้งเนาะ
ครับเพิ่งได้เดือนนึงครับสองหมื่น
อืม โอ้หมักยาวเลยครับพี่น้องครับพุ่นนะ แข้งขามาดีขนาดเลย ลำโตเพิ่นดีครับลำโตยาวแล้วก็หลังดี หลังดี อันนี้อนาคตไกลอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ เอาได้กับกิ่งกลางมา
ลูกวัยรุ่นกับวัยรุ่น
ครับมาเบิ่งมาชมตัวจริงได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ไปแล้วไปแล้วนะครับ ยางวนนะครับยางวนจักบาทนะครับ พอลูกวนวนน้ำพร้อมมันนะ นะครับแม่เพิ่นก็ท่ายดีครับปุ่นนะ โอ้เต่านม เต่านมเดี๋ยวโอ้ไปแล้วครับลูกเพิ่น <laughs> ครับกำลังหาวกำลังหาว ครับกำลังหาวเลย
โอ้ยวัน วันเก่งอะไรเฮ้ยเง่ากันเลย
<laughs> ยาวคักแน่เลย นะครับจะนี่โย่งครับสูงยาวเขาดีแต่หน่อยเลย นะครับ เอาโอเคครับผม เอาไปเตนี้ สุดท้ายครับพี่ยังเตือนพี่น้องสนใจครับอยากมาเยี่ยมมาหยามมาชมฟาร์มมาชมตัวจริงแต่ละตัวครับ
มา อยู่บ้านทินนะครับไอ้ตำบลมะธาตุอำเภอเพ็ญอยู่ข้างถนนมิตรภาพนี่แหละครับ
ครับ ครับผม
อยู่ที่ถนนมิตรภาพเลยมองมีรูปพญานาคนี่ครับ
ครับ ก่อนจะข้ามสะพานไปเนาะ
แม่นครับก่อนข้ามสะพาน
ก่อนข้ามสะพานไปเนี่ยครับ อยู่ฝั่งทั้งอำเภอเพ็ญทั้งทั้งอุดรธานีครับยังบ่ยังบ่ได้ข้ามสะพานไปเด้อครับ
แม่นครับ ยังบ่ข้ามครับ
ยังบ่ข้าม นะครับหรือว่าพี่น้อง กิ่งกลางมาก่อนก็ได้นะครับอยากมาเยี่ยมมาชมครับเบอร์โทรศัพท์ครับ
ครับโทรมาก่อนกันเลยครับ ศูนย์เก้าห้าหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งสี่ศูนย์ครับ
ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์
ครับผม
หรือว่าแฟนเพจ Facebook เข้าก็ชื่อว่า ตระกูลออฟาร์ม
ตระกูลอฟาร์มครับ
ครับเดี๋ยวเบอร์โทรจะขึ้นในหน้าคลิปเฮาแล้วก็พี่น้องบ่สะดวกโทรมา เบอร์ตรงก็โทร Messenger มาก็ได้นะครับหรือว่า add friend เพิ่มเพื่อนครับติดตามแฟนเพจ ของฟาร์มเฮานำในเด้อครับพี่น้องครับ สุดท้ายครับมื้อนี้บรรทุกคนโก้ครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะขอบคุณเพียงหลายๆขอบคุณครับ ครับขอบคุณอันนี้น้อง
เปียะครับ
น้องเปียะขอบคุณน้องเปียะหลายๆครับผมขอบคุณครับรับเกียรติจากน้องเปียะมาจูงควายพี่น้องเขารับชมเลยทั่วประเทศทั่วโลกเลย นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็คำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ